เปิดดวงชะตาราศีและลัคนาราศีเมษนะครับในเดือนเมษายน 2568 นะครับราศีเมษเนี่ยก็เป็นราศีที่ มีประเด็นนะครับมีพอยต์ให้ต้องพูดถึงพอสมควรนะครับเพราะว่า ในเดือนเมษายนเนี่ย ดาวที่ยกย้ายก็คือดาวประจำตัวของราศีเมษนะครับยกย้ายตั้งแต่ต้นเดือน นะครับก็คือวันที่1เลยนะวันที่1เลยนะครับดาวอังคารยกย้ายนะครับเวลา4ทุ่มนะเวลา 22:02 น.เนี่ย4ทุ่มนะครับ คราวนี้จากการยกย้ายเนี่ยมันปรากฏว่า ยกย้ายจากตำแหน่ง ปกติจากตำแหน่งที่แบบ ไม่ดีไม่เสียนะตำแหน่งปกติแหละ ออกจะดีซะด้วยเพราะว่า ตอนแรกเขาอยู่ราศีเมถุน อังคารเป็นธาตุลมราศีเมถุนก็เป็นธาตุลมเพราะฉะนั้นเนี่ย ดาวอังคารหรือดาวเลข3นะครับก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับก็มีแรงอยู่เหมือนอยู่บ้านเพื่อนบ้านญาตินะครับอันนี้เขายกย้ายเนี่ยเขายกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎปรากฏว่าเข้าสู่ ราศีกรกฎนะเป็นราศีธาตุน้ำ นะครับ ดาวธาตุลมเนี่ยไปอยู่ราศีธาตุน้ำ ให้เรานึกถึงนะครับเวลาที่ อะไรที่ลมกับน้ำมันมาพร้อมกันนะครับนั่นก็คือพายุ นะครับพายุต่างๆเนี่ยลมกับน้ำนะคืออังคารเป็นธาตุลมนะครับเข้าสู่ราศีธาตุน้ำก็คือ กรกฎนะครับ ในแง่ของภาพรวมทั่วไปนะครับหรือจะเป็นภัยธรรมชาติเนี่ยให้ระวังเรื่องลมพายุแล้วแหละนะครับระวังเรื่องลมพายุระวังเรื่องฝนตกนะครับฝนตกลมพายุต่างๆพายุลูกเห็บ นะครับหรือว่าอุบัติเหตุที่มาจากการที่ ฝนตกหรือว่าพายุเข้านะครับก็มีลักษณะนี้ แล้วก็ในประเด็นที่2นี่คือว่า ดาวอังคารธาตุลมเนาะ ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎธาตุน้ำนะครับ ก็พายุต่างๆนอกจากจะเป็น ในเรื่องของภัยธรรมชาติแล้วเนาะอย่างที่2ก็คือพายุในด้านของอารมณ์นะฮะเพราะนั้นชาวลัคนาราศีเมษจะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของสภาวะอารมณ์นะครับการควบคุมอารมณ์นะควรที่ต้องมีสติมีความเยือกเย็นมากขึ้นนะครับนิ่งให้พอนะครับ คำว่านิ่งให้พอเนี่ย มันต้องในระดับที่แบบลึกไปถึงการใช้สมาธิเลยแหละ นะเพราะว่า บางครั้งเนี่ยเราเนี่ย เกิดอาการเหวี่ยงวีนเกิดสภาวะอารมณ์ที่ โมโหฉุนเฉียวนะครับ เกินเบอร์นะต้องใช้คำนี้เกินเบอร์นะ คือสถานการณ์มันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่ต้องแบบรุนแรงมากใช่ไหม แต่ว่าเราอาจจะรู้สึก กับสถานการณ์นั้นมากขึ้นเช่นโมโหมากกว่าปกติหงุดหงิดมากกว่าปกติทำอะไรที่มันมากเกินเบอร์ไปนะครับตรงนี้ก็ ต้องระมัดระวัง คุณภาพดาวนะครับนอกจากที่จะย้ายเข้าสู่ราศีธาตุน้ำ ส่งผลที่จะทำให้เกิดเรื่องพายุ พายุอารมณ์เนี่ย ดาวอังคารเนี่ยนะครับสถิตอยู่ในตำแหน่งนิจด้วยนะครับย้ายสู่กรกฎเนี่ยคือตำแหน่งนิจเลยครับ นิจเนี่ยคือ เสื่อม นิจแปลว่า ต่ำต้อยด้อยค่านะครับหรือ อยู่ในระดับต่ำกว่ามาตรฐานเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือราศีเมษเลยนะครับการตัดสินใจอะไรของคุณก็แล้วแต่นะครับมันมีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจอะไรได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับไม่ดีเท่าที่เคยเป็น 2นะครับมีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจอะไรบางอย่างหรือกระทำการอะไรบางอย่างไปในทางเสื่อมนะครับไปในทางเสื่อมหรือทำให้เสียหาย ตัดสินใจผิดพลาดนะครับทำให้เกิดความเสียหายหรือทำให้ได้ประโยชน์จากสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ นี่คือ ทายกันแบบไม่เอาใจนะต้องประทานโทษด้วยถ้าคำพยากรณ์นั้น ไม่ถูกอกถูกใจนะครับก็ โหรก็ว่าไปตามดาวนะครับ คงจะทายเอาใจใครเนี่ยไม่ได้นะครับก็ว่ากันตามตรงแต่ถามว่ามันมีแนวทางปฏิบัติที่ ทำให้ผ่านพ้นไปได้ไหมมี ไม่ใช่ว่าจะทายเสียอย่างเดียวแต่ไม่มีแนวทางปฏิบัติให้นะครับแนวทางปฏิบัติมีครับแต่แนวทางปฏิบัติเนี่ยนะครับหาใช่สิ่งที่ มันเหนือธรรมชาติหรืออะไรก็ตามแต่นะแนวทางปฏิบัติก็คือเรารู้ว่าดาวโคจรแบบนี้นะครับดาวมีอิทธิพลต่อนะครับก็คือสิ่งมีชีวิตเนาะมีอิทธิพลต่อสิ่งมีชีวิต ในโลกนี้อะในโลกนี้แล้วกันนะครับมนุษย์ก็คือสิ่งมีชีวิตในโลกนี้เมื่อดาวโคจรทำมุมองศาแนวนี้ลักษณะนี้มี อิทธิพลต่อมนุษย์นะครับก็คืออย่างที่บอกไปนะครับในทางโหรก็คือเนี่ยระวังความผิดพลาดเรื่องของการตัดสินใจระวังในเรื่องของทรัพย์สินเสียหายข้าวของเสียหายข้าวของในบ้านจะเสียหายแตกหักชำรุดนะครับจะต้องมีนะครับทรัพย์สินในบ้านแตกหักชำรุดเสียหายหรือแม้กระทั่ง การชำรุดของที่อยู่อาศัยเองนะครับบ้านชำรุดบ้านแตกบ้านร้าว การชำรุดทรุดโทรมต่างๆหรือยวดยานพาหนะนะครับเกิดชำรุดเสียหายดาวอังคารเองก็แปลว่ายวดยานพาหนะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเกิดปัญหา ภาพรวมนะดวงของคุณในเดือนนี้ มีปัญหาให้ต้องแก้ หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องบอกว่า ความโกลาหลหรือความปวดหัวต่างๆชาวราศีเมษเนี่ย เกิดความโกลาหลขึ้นนะครับเกิดความโกลาหลขึ้นเกิดความปวดหัวนะครับต้องจัดแจงจัดการต่างๆมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องบริหารจัดการ จะเกิดในเรื่องราวหรือสิ่งบางสิ่งที่เราเนี่ยไม่ทันที่จะแพลนหรือวางแผนเอาไว้ อังคารย้ายเข้าโยกกับมฤตยูได้คู่ดาว อังคารมฤตยูมันแปลว่าอุบัติเหตุหรือสิ่งที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวหรือไม่ได้คาดคิดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะถามว่าเยอะไหมเหนื่อยไหมหนักไหมเนี่ยก็พอสมควรนะครับมีเรื่องให้ต้องจัดการเยอะพอสมควร สิ่งเดียวเลยครับที่จะทำให้คุณนั้นผ่านพ้นแล้วก็รอด จากสถานการณ์ต่างๆได้ สติเท่านั้นครับสติปัญญา นะสติปัญญาใช้สติปัญญาแก้ปัญหาตามความเป็นจริง นะครับใช้สติปัญญาแก้ปัญหาตามความเป็นจริงยังไงนะครับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวความเฉียบแหลม สิ่งที่จะทำให้อังคารเฉียบแหลมแล้วประสบความสำเร็จได้ก็คือ ความรู้นะครับปัญญาต่างๆนะครับ อังคารโยกกับดาวพฤหัสบดีได้ดาวคู่สมพลแปลว่าประสบความสำเร็จและเป็นคู่ปัญญาเฉียบแหลม นี่คือคู่ดาวที่มาช่วยชีวิตชาวราศีเมษในเดือนเมษายน เมษาพฤษภา2 เดือนนะ ดาวอังคารจะตกตำแหน่งนี้2 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ต้องมาบอกกันนะครับนะ หลายๆสิ่งหลายอย่างเนาะในเรื่องของ การงานนะครับการงานเนี่ยถามว่า คุณยังได้คุณประโยชน์จากการงานอาชีพของคุณอยู่ไหมได้อยู่ ยังได้อยู่นะครับ ไอเหตุการณ์ที่จะ มาเกิด อะไรที่มันฉับพลันเช่นตกงานฉับพลันเงี้ยไม่มี แต่มีปัญหาฉับพลันเนี่ยมีไหมมี เกิดปัญหาขึ้นในงานฉับพลันมีแต่ประเภทจะตกงานจะโดนไล่ออกเนี่ยไม่มีนะครับ ภาระเยอะไหมภาระเยอะ ภาระหนักในเรื่องของการงานธุรกิจความรับผิดชอบต่างๆเยอะ นะครับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะมันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ ราศีเมษจะมีการเดินทางเข้ามาครับจะมีการที่คุณจะต้องติดต่อประสานงานสื่อสารเจรจากับผู้คนจำนวนมากเยอะมากๆนะครับจะต้องไปติดต่อตรงนู้นติดต่อตรงนี้สื่อสารตรงนู้นสื่อสารตรงนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยบางทีมันจะเป็นเรื่องที่ต้องพูดเกี่ยวกับปัญหานะต้องอภิปรายหรือต้องแก้ไขปัญหาต้องเจรจาหรือต้องชี้แจงนะครับในข้อมูลต่างๆนานาเยอะไปหมดเลย ดาวพุธเนี่ยเป็นเทวีโชคในดวงลาภะแต่ว่าอยู่กับดาวเสาร์แสดงว่าต้องพูดเกี่ยวกับปัญหาและอุปสรรคและเกี่ยวกับการงาน นะครับพุธเนี่ยมาจากเรือนอริด้วยก็แปลว่าอุปสรรคเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ราศีเมษรอดพ้นนะครับในเดือนเมษายนพฤษภาคมนี้คือสติ ปัญญาความรู้ความสามารถ ข้อเท็จจริงเท่านั้นนะที่พาผ่านไปได้นะครับคุณต้องใช้สติใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาในการบริหารจัดการชีวิตตัวเอง นะครับมันจะต้องใช้ลักษณะนี้ นะครับ ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะได้ใช้จ่ายออกไปแบบปุ๊บปั๊บปัจจุบันทันด่วน ก็ขอให้เตรียมเงินทุนสำรองไว้ดีๆบางทีอาจจะต้องแบบ ควักเงินนะเก็บ นะครับเงินออมเนี่ยออกมาใช้ นะหรือถ้าอีกในหนึ่งอ่ะคุณอาจจะ ต้องไปซื้อของบางอย่างที่มีมูลค่า โดยที่ของชิ้นนั้นคุณอาจจะไม่ได้แพลนมาก่อนว่าคุณจะซื้อแต่ไอชิ้นเดิมชิ้นเก่ามันอาจจะพัง เช่นวันดีคืนดีโทรศัพท์พัง ต้องซื้อใหม่ ทุกคนต้องมีสมาร์ทโฟนใช้อยู่แล้วนะครับทุกวันนี้เนี่ยเป็น อวัยวะ ที่33แล้วนะ <laughs> ต้องมีเลยนะครับ หรือข้าวของอะไรอย่างอื่นเนี่ยรถ เกิดชำรุดเสียหายต้องซ่อมก็คือต้องซ่อมเลยนะเอามาใช้งานอะไรแบบนี้ครับต้องมีอะไรที่แบบใช้จ่ายไปอะไรที่มันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ ต่อมาเนี่ยในเรื่องความรักเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องความรักกับเรื่องการเงินเนี่ยมัน ควบคู่ไปด้วยกันนะครับ ดาวศุกร์เองก็เป็นวินาศอยู่แต่เป็นมหาอุด มันจะมีข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีก็คือว่าการเงินมันมีรายจ่ายแน่นอนเงินเป็นวินาศคู่ครองก็เป็นวินาศด้วยนะครับแสดงว่าถ้าคนที่แบบมีคู่แบบเปิดเผยเนี่ยบางทีอาจจะเกิด ความ บาดหมางหรือกระทบกระทั่งกันนะครับเกิดปากเสียงกันเป็นอะไรที่แบบ เกิดแบบทะเลาะกันแล้วก็งอนกันแล้วก็ต่างคนต่างอยู่เงียบกันไปก่อนอะไรแบบนี้นะครับคนมีคู่แล้วจะลำบากหน่อย <laughs> นะครับ เรื่องคู่เนี่ยถ้า คุณโสดอยู่นะมันจะมีคำหนึ่งที่บอกว่ามันมีโอกาสเจอคู่ลับๆนะ มีโอกาสเจอคู่ลับๆคู่ที่ไม่เปิดเผยคู่ที่เปิดเผยไม่ได้หรือคู่ที่ยังไม่มีสถานะให้กันอาจจะพูดคุยกันคบกันแต่ยังไม่มีสถานะให้กันราศีเมษเป็นแบบนี้ นะดาวปัตตานีเป็นอุดเป็นมหาอุดคือเฮ้ยมันต้อง มีคู่แต่ดาวอุดนี้เป็นวินาศคือคู่จะต้องอยู่ลับๆอยู่เบื้องหลังเปิดเผยไม่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นหมอแมนถึงได้บอกว่าถ้าคุณเป็นคนที่โสดอยู่จะมีคู่แบบเนี้ยมันจริงก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย เราอาจจะแบบเฮ้ยยังไม่พร้อมจะเปิดตัวใช่ป่ะเราอาจจะแบบคุยไปก่อนเงี้ยได้สบายแต่ถ้าคุณมีคู่แล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยมีคู่ครองคนรักแล้ว แต่ช่วงนี้ดันไปถูกตาต้องใจคนบางคนกลายเป็นว่าคุณมีรักซ้อนมีคู่แบบลับๆซ่อนอยู่ อันเนี้ย ก็ให้ระวัง นะครับอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ แต่เกณฑ์มันมีไหมมีนะเกณฑ์มันมีอยู่แล้วนะครับระวังใจตนเองนะต้องบอกงี้นะครับ ส่วนคู่ครองนะที่ป่วยนะครับใครที่มีคู่ที่ป่วยเจ็บป่วยไม่สบาย นะครับ อันนี้ก็ดูแลเป็นพิเศษนิดนึง นะ ส่วนคู่ที่เป็นต่างชาตินะครับคุณก็ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูหรือหนุนหลังอยู่เบื้องหลัง นะครับ ไม่เปิดเผยนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เป็นเดือนที่ ทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย นะครับ เป็นเดือนที่อย่าเด่นมากนะครับเวลาทำอะไรก็ทำตามหน้าที่เราไปนะครับถ้าเกิด ถอยได้ก็ถอยถ้าหลบได้ก็หลบ นะอย่าทำอะไรที่มันประเจิดประเจ้อหรือว่าแสดงออกให้คนทั่วไปรู้เกี่ยวกับเรามากนักมันจะชักนำภัยมาสู่ตัวนะครับ อาทิตย์เป็นวินาศ อาทิตย์แปลว่าความโดดเด่นเมื่อดาวความโดดเด่นเป็นวินาศแสดงว่าห้ามโดดเด่นนะครับในช่วงวันที่14เมษายนนะครับถึงจะดีขึ้นในเรื่องของการปฏิบัติตัวนะครับดาวอาทิตย์จะย้ายจากวินาศเข้าทับลัคนาราศีนะครับคุณจะมีเกณฑ์ที่ต้อง แสดงความเป็นผู้นำแล้วก็ สิ่งที่ทำนะครับถ้าคุณต้องเป็นผู้นำในการทำอะไรบางอย่างหรือกระตือรือร้นนะครับ ใช้ความทะเยอทะยานในการทำอะไรบางอย่างนะจะดีขึ้นนะหลังจากวันที่14เมษายนเป็นต้นไปนะครับ ส่วนดาวพุธเนี่ยดาวการค้าการขายดาวการเจรจาเนี่ย ในช่วงต้นเดือนเนี่ยสามารถที่จะเป็นเรื่องที่ดีได้ก็คือวาจาเป็นทรัพย์เนาะ พูดคุยค้าขาย ติดต่อประสานงานเจรจาสื่อสารอะไรดีครับนะแต่หลังจากวันที่11เมษายนเนี่ย หลังจากวันที่11เมษายนดาวพุธยกย้ายแล้วเข้าสู่ตำแหน่งวินาศอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะนั้นตั้งแต่วันที่11เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยการสื่อสารการเจรจาการเดินทางต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาหรือควรที่จะระงับไว้ก่อนก็จะดีนะครับถ้ามีอะไรที่ต้องเจรจาติดต่อสื่อสารประสานงานควรทำให้แล้วเสร็จภายในวันที่11เมษายนนะครับ เตือนไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องสุขภาพนะครับระวังสุขภาพด้านช่องคอทรวงอกนะครับ ด้านการบาดเจ็บต่างๆหรือว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยการบาดเจ็บเนี่ยภัยจากของแข็งของมีคมถ้าเล่นกีฬาเนี่ยระมัดระวังอุบัติเหตุนะครับจากการเล่นกีฬาหรือออกกำลังกาย นะ แล้วก็ด้วยความที่อาทิตย์เป็นวินาศอยู่ร่วมเรือนราหูด้วยระวังเรื่องเลือด ระวังเรื่องหัวใจนะครับเวลาที่ทำอะไรถ้าออกแรงเยอะๆเนี่ย บางทีเรื่องหัวใจอาจจะเต้นแบบผิดจังหวะหรืออะไรอย่างนี้ก็ให้ระวังนะออกกำลังกายก็ให้ออกโดยที่แบบว่าอย่าหักโหมมากค่อยๆเป็นค่อยๆไป คนที่ดาวอาทิตย์เป็นวินาศเนี่ยนะครับหมายถึงว่าเลือดเนี่ยมันเดินไม่ค่อยดีนะครับมันอาจจะเดินแบบ หนืดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเลือดจางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนั้นก็บำรุงหน่อยนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้มากกว่าการ ฟังโหร นะครับก็คือ คุณก็ไปตรวจสุขภาพนะไปเช็คตัวเองซะที่โรงพยาบาลซะหน่อย นะครับก็ตรวจสุขภาพประจำปีนะครับหรือว่าถ้ามีอาการอะไรนิดหน่อยเนี่ยก็ให้ไปหาหมอ นะอย่าแบบคิดเองเออเองนะครับตรงนี้ช่วยได้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องโชคลาภนะครับตั้งแต่ตอนนี้อาจจะ ไม่ได้โฟกัสอะไรมากนะครับอาจจะไปว่ากันในช่วง เดือนพฤษภาเลยเพราะว่าเมษาเนี่ยดูแลดวง เขาเรียกว่าต้องจัดการเยอะ <laughs> จะหมอแม่จะไม่บอกว่าดวงไม่ดีนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวที่มันไม่ดีมันก็มีแต่ดาวที่ดีมันก็มี นะครับดาวที่ดีพฤหัสอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยเป็นจุลจักรเห็นไหมก็คือคุณก็ยังหาเงินได้อยู่เพียงแค่ว่าไอ้ช่องรายได้เนี่ยมันได้ไงแต่ช่องรายจ่ายมันมีจ่าย รออยู่เหมือนกันนะเหมือนคนมาเจาะสว่านกระเป๋าตังไว้อ่ะก็มีรูรั่วไงไอ้เรื่องได้มันก็ได้นะครับไอ้เรื่องดีก็มีนะครับ <laughs> เรื่องดีอย่างนึงอ่ะบอกอย่างนึงมันอาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องโชคลาภด้วยก็ได้ก็คือเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมีโอกาสได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหม่ๆเครื่องรางของขลังใหม่ๆหรือว่าได้มีโอกาสนะครับเข้าไปพบเจอผู้คนหรือว่าพบเจอสถานการณ์หรือร่วมงานร่วมพิธีเกี่ยวกับ พิธีทางจิตวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือได้เครื่องรางของขลังอะไรบางอย่างใหม่นะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นที่พึ่งทางใจได้อย่างดีแล้วก็เสริมดวงหนุนดวงด้วยนะครับนี่คือข้อดีที่ จะไม่มองข้ามก็จะพยายามพูดให้ครบนะครับ ข้อดีข้อหนึ่งก็คือราศีเมษก็ยังเป็นราศีที่วาจาเป็นทรัพย์อยู่นะ คุณสามารถเจรจาสื่อสารพูดจาอะไรแล้วก็ คนที่ค้าขายเนี่ยขายดีนะขายดีเพียงแค่ว่าในเรื่องส่วนตัวในรายจ่ายส่วนตัวมันก็มีเพราะฉะนั้น balance ชีวิตให้ดีนะครับในฝั่งที่จะได้ก็มีได้มาในฝั่งที่จะจ่ายมันก็มีเหมือนกันนะครับนี่คือทั้งหมดของราศีเมษในเดือนเมษายน68ขอให้โชคดีครับ